สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่หมายเดิมนะ อ่างดอกกรายซอย6แก้มลิงนะ มาซ้ำที่เดิม แต่จุดเดิมเมื่อวานตรงนู้น วันนี้มาลงตรงนี้เพราะว่ามันโล่งดี แล้วก็ปักร่มปักอะไรด้วย ตอนนี้ลงไป3หลังละ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเอ็นนะ เอ็นที่ใช้ก็เนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอกาวา10 ปอนด์นะ ก็เอาเอ็นเก่าลองในไว้ครึ่งหนึ่งจะได้ไม่เปลืองนะ เพราะเราตีไม่หมดอยู่แหละ เพราะว่าลอกหมาป่าสปูนมาลึก ก็10 ปอนด์ ตอนนี้ก็ลงไป3หลังแล้ว เปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวจะได้มองเห็นชัดเจนนะ ตัวนี้มีหลายเบอร์ ม้วนเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกัน ประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละ ใครสนใจก็คอมเมนต์สอบถามได้นะ เหยื่อที่ใช้ก็นี่นะ ลำรวมดีๆ ก็ปั่นมา วันนี้ปั่นมา เนี่ยครึ่งถัง ก็ วันนี้เอาไอ้ หัวเชื้อกล้วยดอง ใส่มา ไม่ได้ใส่ลูกตาลนะวันนี้ใส่ กล้วยดองมาลองดู เดี๋ยวเป็นไงก็ฝากติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DD Fishing Thailand นะครับ หมายนี้ก็ สวยอยู่นะ แต่ว่าข่ายก็ยังดักอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เอ้ากดแล้ว หนักเหยื่อหรือเปล่า อยู่ไหมอยู่ โอ้ยตะเพียนตัวสวย โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้
ขอบอประเดิมให้แล้วนะวันนี้นี่เสื้อแดงหมวกแดง เป็นไง ดูลายด้วยไม่พลาดโอ้ไม่กล้องน้ำ ตะเพียนจ้า ถ้าปล่อยไว้นานนี้จะโดนสวบ โอเค
ตายแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ดูสภาพ แม่อย่าเพิ่งกด ให้แม่มาโชว์กล้อง
โอ้โห
เละเลยครับท่านผู้ชมชะโด
มายื่นมาหา
เรียบร้อย
โอ้โห
ไม่ได้เอาเบ็ด
ไปเอาหมอนมานอนเดี๋ยว
ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราลงเบ็ดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ 10:49 นะ ก็มาทานข้าวก่อนฮะ เป็นลาบปลาตะเพียน เมื่อวานนะฮะ เหลือก็เอามาทานด้วย มากินด้วย ไข่เจียว ข้าวเหนียว แซ่บๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลงานกัน ท่านผู้ชมสองหลังติดเลยกินสองหลังพร้อมกัน ตะเพียนและ หมุนหลังนั้นตึงไว้ดิ นั่นหลังนี้นี่หลังนี้ดึงแล้วเนี่ย ดิ้นเนี่ย เฮ้ย <laughs> เหมือนหนักเลยนะ ปลาเบ็ดมันอ่อน โอ้ย กระโดดมาเลย
ปลากระโดดปลากระโดด
ห้อยไว้นั่นแหละ ตึงหลังนั้นก่อน ใหญ่ยังไม่มา ไม่ใช่มันดึง อ๋อมือหมุน
เฮ้ย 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 ต่อยนะกระดิ่งแน่เลย เอา
ไม่ขาดเลย สวิงให้ เดิม ปรากฏก็มาท่านผู้ชมไม่เอากล้องเลย ปรากฏตัวสวยๆเลย โดหรือเปล่า โอ้ปลานิล
โอ้ปะนี่
มาแล้วท่านผู้ชมปลานิล นิลแว้น กินอยู่ร่องเก่าเมื่อวานนะ มาวันนี้ไม่ได้ลงร่องเก่า พอดีพื้นที่นั่งมันไม่เรียบ ตัวประมาณนี้ ฝ่ามือ ตะเพียนอีกแล้ว โอ้
หยุดเลยนะ โอ้โห
ไม่จะเปลี่ยนกันนินหรอวะ นินเหรอ เพียน ไปโอ้ย ตามมากัดเลยอะ โผล่หัวพ้นน้ำเลยอะ
โด
ให้ดูเป็นฝูงเลยท่านผู้ชม อะไรเอ่ย เพียนเลยมั้ง เอ้าไม่อยู่
หลุด
ไหนเป็นงี้วะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss.
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ 3:30 แล้วนะ ก็ ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อแล้ว คือชุดสุดท้าย เดี๋ยวก็จะกลับแล้วพอดีออกกะดึกมาง่วงนอนฮะ เดี๋ยวไว้มีเวลาว่างค่อยมาใหม่ฮะ หมายนี้ก็สวยดีนะ นักตกปลาก็มีหลายท่านนะ ก็จอดรถอยู่นู่นริมถนน ก็ขนของเดินเข้ามา นี่ขยะก็กองกองไว้อยู่ เดี๋ยวจะ เอากลับนะฮะ เตรียมถุงมาอยู่ เดี๋ยวเอากลับไปทิ้งที่บ้าน ลูกสาวก็รอวัดเบ็ดอยู่นี่ปลาไม่กินสักที วันนี้ชะโดกวนจัดเลย ปลาใหญ่ไม่กินเลย มีปลานิลแว้นมาตัวนึง เดี๋ยว ไว้รอดู ตอนกลับบ้านจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ดูท่าทางเงียบเลย ไม่มีใครได้เลยวันนี้ โอ้ ถอยหลังมา ปิดท้าย ปิดท้าย ไปจับดีๆ จับปลา โยนไปได้อยู่ เหยื่อเพิ่งโยนไปเมื่อกี้นี่ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เก็บเบ็ดแล้วนะ เกือบ4 โมงพอดี ตอนนี้ก็ลูกสาวก็เก็บขยะ แถวๆนี้นู่นชิ้นหนึ่งเลย ก็ตอนแรกนึกว่าเตรียมถุงมาไม่มีนะ ก็เลยใส่นี่แหละ วันนี้ไม่ได้ตักปลา ตักขยะกลับบ้านก็ยังดีฮะ <laughs> ท่านไหนที่จะมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะ เพราะว่าเป็น สวนของชาวบ้านเขานู่นอันนึง เดี๋ยวเขาจะติดป้ายไม่ให้มาตกซะ <laughs> มาแล้วก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะ โอเค
เรียบร้อย
บอกนี่ไหมช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย
ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ บายสวัสดีค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นผลงานของวันนี้นะ เป็นปลานิล ไซส์นี่แหละ แล้วก็ ปลากด ตัวเท่าข้อมือนี่แหละ เท่าด้ามมีดนี่แหละ ปลานิลหลงมาตัวหนึ่ง ไซส์แว้น <laughs>